เรื่องที่10ป่าเป็นที่รื่นรมของผู้ไม่แสวงหากาม พระพุทธภาษิต รมณียานิอรัญญานิ ยถนะรมติชโน วีตราคารเมสันติ นะเตกามะคเวสิโน แปลว่า คนสามัญ ย่อมไม่รู้สึกรื่นรมในป่า แต่ท่านผู้ปราศจากราคะ ไม่แสวงหากาม ย่อมรู้สึกรื่นรมในป่าเช่นนั้น แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า ป่าทั้งหลายเป็นที่น่ารื่นรม แต่คนสามัญไม่รู้สึกรื่นรมในป่าอย่างนั้น แต่เป็นที่รื่นรมของท่านผู้ปราศจากราคะ เพราะท่านเหล่านั้นไม่แสวงหากาม อธิบายความ พระพุทธภาษิตนี้มองในแง่ปรัชญาเป็น subjective idea คือสิ่งต่างๆไม่มีความดีความชั่ว ความน่ารักน่าชังความน่ารื่นรม หรือไม่น่ารื่นรมในตัวมันเอง แต่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะความรู้สึกของคนเองด้วยประการฉนี้ คนคนเดียวสิ่งสิ่งเดียวจึงเป็นที่ชอบของบางคนไม่เป็นที่ชอบของบางคน เพราะคนแต่ละคนมีไอเดียไม่เหมือนกัน มองในแง่การปฏิบัติธรรม ป่าย่อมเป็นสถานที่เหมาะในการปฏิบัติธรรม และหาความสงบทางใจ ในบ้านเมืองเกลื่อนกลนอยู่ด้วยผู้คนมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีอสมิมานะจัด มีความถือตัวแรงมีความแข่งดีกันมาก จึงมักมีเรื่องผิดพ้องหมองใจกันอยู่เสมอ ทำให้กังวลฟุ้งซ่าน นอกจากนี้ยังมีวิสภาคารมณ์ คืออารมณ์อันเป็นข้าศึกแก่ความสงบของใจอื่นๆอีกมาก ในบ้านเมืองจึงไม่ค่อยเหมาะในการปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้มีใจสงบแล้วอยู่ที่ใดก็สงบน่ารื่นรม คนมีใจไม่สงบอยู่ที่ใดก็เหมือนสถานที่นั้นแกล้งลงโทษตน จริงอยู่มองในแง่จิตวิทยาสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อความดีความชั่วของคนอยู่ไม่น้อย แต่ท่านผู้มีใจมั่นคงในคุณธรรม ย่อมจะไม่ยอมให้สิ่งแวดล้อม ดึงตนให้ต่ำลงได้ พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภหญิงคนหนึ่งซึ่งไปยั่วยวนพระเถระมีเรื่องย่อดังนี้ ภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่ง เรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วไปสู่สวนร้างสวนหนึ่ง ทำสมณธรรมอยู่ หญิงแพทย์สยาคนหนึ่งนัดกับชายไว้ใกล้ๆสวนนั้นคอยแล้วคอยอีกแต่ชายไม่มา เธอมีความกำหนัดรุนแรงขึ้นจึงเที่ยวเดินไปทางโน้นทางนี้ มาเห็นพระเถระนั่งสมาธิหลับตาอยู่ เมื่อหญิงนั้นไม่เห็นใครอื่นจึงคิดว่า คนคนนี้ก็เป็นชายเหมือนกันพอบำบัดความใคร่ได้ จึงทำท่าทางต่างๆเพื่อยั่วยวนให้พระเถระลุ่มหลง มีการเปลื้องผ้าแล้วนุ่งนุ่งแล้วเปลื้องออกสยายผมแล้วกล้าวปรบมือและหัวเราะเป็นต้น พระเถระได้เห็นแล้วเกิดความสังเวช เหลือประมาณ พระศาสดาทรงพิจารณาการบำเพ็ญสมณธรรมของพระเถระอยู่ ทรงเห็นเหตุนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุ ที่อันไม่น่ารื่นรมของผู้แสวงหากามนั่นแหละเป็นที่รื่นรมของผู้ไม่แสวงหากาม ผู้ปราศจากราคะ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า รัมมณียานิอรัญญานิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น อรหันตวรรควรรณนา รวม10 เรื่องจบเพียงเท่านี้